สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องถุงเงินพารวยเนาะค่ะ มื้อนี้ถุงเงินพารวยจะพาไปตามตัวเลขแนวทางของ มาดามเนาะค่ะเนาะ เลขมาดามงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ขึ้นเวทีครั้งแรกเพิ่นหลุดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า สิบหก ตุลาหกเจ็ดมีลุ้นเนาะค่ะมีลุ้นแน่นอนนะคะพอดีเพิ่นตื่นเวทีเนาะค่ะเนาะขึ้นเวทีครั้งแรกนะคะ เลขหลุด งวดนี้ตามคือเก่าเนาะค่ะเนาะตามคือเก่าเพิ่นให้มาแล้วเนาะค่ะบ่มีการสัมภาษณ์เนาะค่ะเนาะไม่มีการสัมภาษณ์นะคะ ตัวเลขแนวทางของเพิ่นมีสองสูตรเด้อค่ะ ตัวเลขแนวทางของมาดามมีสองสูตร สูตรเก้าชุดมหัศจรรย์แล้วก็เป็นเลขวินเนาะค่ะเนาะเป็นเลขวินถุงเงินพารวยจะให้หมดทั้งสองสูตรเด้อค่ะ คลิปนี้จะให้หมดทั้งสองสูตรนะคะให้สูตรเก้าชุดมหัศจรรย์แล้วก็เลขวินนะคะเลขวิน เลขวินของเพิ่นจะได้สิบคู่เนาะค่ะเนาะเลขวินจะได้สิบคู่ เพิ่นมีตัวเน้นให้เนาะค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดมักเลขที่เพิ่นให้ก็จัดเบิร์ดก็ได้เนาะค่ะเนาะจัดหมดนะคะบนล่างเด้อไปกลับบนล่างนะคะ ไปกลับบนล่างนะคะผู้ใดมักสูตรเลขจับวินกะเอาตัวนี้ได้เนาะค่ะเนาะหรือใครชอบเก้าคู่มหัศจรรย์นะคะก็จัดได้เนาะค่ะเนาะ บนล่างเด้อค่ะบนล่างนะคะบนล่างกลับด้วย บนล่างกลับด้วยนะคะ เลขเก้าชุดมหัศจรรย์นะคะผู้ใดสะดวกจดกะ จดเนาะค่ะเนาะใครสะดวกแคปเดี๋ยวรอแคปเลยนะคะใครสะดวกแคปเดี๋ยวรอแคปนะคะ ก่อนจีไปรับชมรับฟังตัวเลขกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เนาะค่ะเนาะ กดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนเนาะค่ะเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆเนาะค่ะเนาะ ถุงเงินพารวยบอทันได้ลงฮานอยนะคะช่วงนี้จะไม่ได้ลงฮานอยนะคะช่วงนี้ขอพักเบรกตัวเลขฮานอยไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะจะลงได้แต่ ลาวพัฒนานะคะแต่ตอนนี้มาลงรัฐบาลไทยก่อนเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าฮานอยมีทุกวันนะคะมันบ่มีเวลาเอามาลงให้เนาะค่ะเพราะว่าถุงเงินพารวย ถึงเฮ็ดงานในแบบเบิ่งดวงน้ำเนาะค่ะทั้งดูดวงทั้งไลฟ์สดนะคะทั้งดูดวงทั้งไลฟ์สดในช่องต่อๆเนาะค่ะเนาะ กาตัวเลขแนวทางนี่ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะเป็น เอฟ ซี นะคะ มาดามนะคะก็ขอบคุณมาดามนะคะที่เอาตัวเลขแนวทางมาลงช่องให้เนาะค่ะ แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆหลายๆท่านเนาะค่ะที่เอาตัวเลขแนวทางให้ถุงเงินพารวยลงเนาะค่ะเนาะ มาค่ะผู้ใดสะดวกจดจดได้เลยเด้อค่ะชุดเก้าชุดมาเก้าชุดมหัศจรรย์ เมื่อวันที่สิบหกตุลาหกเจ็ดเด้อค่ะบนล่างกลับด้วย เลขเพิ่นหลายอยู่เนาะค่ะเนาะเลขหลายคู่แต่ว่าเฮามักตัวใดก็จัดตัวนั้นเนาะค่ะเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ตัดบ่ขาดเนาะค่ะตัดบ่ขาดเพิ่นก็มักตัวเน้นของเพิ่นเพิ่นมักตัวใดก็ มักตัวใดก็จัดได้เลยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเขามีเลข เลขเลือกให้อยู่เนาะค่ะเนาะแต่เพิ่นก็ให้เบิดทั้งทุกสุกสูตรเนาะค่ะ เพิ่นก็เอาตัวเลขมาให้เบิดเพิ่นก็ตัดบ่ขาดเพิ่นว่าอาจจะเป็นตัวตัดเดี๋ยวมันมีโอกาสมาเพิ่นก็เลยบ่ตัดเนาะค่ะเนาะเขาก็เลยเรียกว่าเก้าชุดมหัศจรรย์นะคะ เก้าชุดมหัศจรรย์จับคู่มาให้นะคะจับคู่ให้ที่สองศูนย์ สองแปด สองเก้าผู้ใดมักหลักสองจัดหลักสองเนาะค่ะเนาะ สามศูนย์สามแปดสามเก้าผู้ใดมักหลักสามจัดหลักสามเนาะค่ะ สี่ศูนย์สี่แปดสี่เก้า ผู้ใดมักหลักสี่จัดหลักสี่ไปนะคะ ต่อไปเป็นเลขวินสูตรที่สองเด้อค่ะเด้อสูตรนี้เป็นสูตรเลขวินของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ไม่เกี่ยวกับเก้าชุดมหัศจรรย์แต่ถ้าตรงกันจัดเลยนะคะ ถ้าตรงกันจัดได้เลยนะคะกับเลขเก้าชุดมหัศจรรย์นะคะเลขวินชุดที่สอง หนึ่งสองสี่หกเก้า หนึ่งสองสี่หกเก้าเด้อค่ะเอามาจับวินกันเนาะค่ะเนาะเอามาจับวินกันนะคะ หนึ่งสองสี่หกเก้า ฟันที่เก้าเด้อค่ะ ฟันที่เก้า เพิ่นมักเก้าเด้อค่ะชอบส่วนตัวฟันที่เก้านะคะ จับคู่ให้ หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งเก้า สองสี่ สองหก สองเก้า สี่หก สี่เก้าหกเก้า ฟันที่เก้า ฟันที่เก้านะคะเพิ่นชอบส่วนโตเด้อค่ะเก้าชอบส่วนตัวผู้ใดบ่มักเลขเพิ่นในนี่ที่เพิ่นลงเลือกเอาเนาะค่ะเนาะ ใครไม่ชอบตัวที่เน้นนะคะเน้นที่หนึ่งเก้า สองเก้า สี่เก้าหกเก้าเพิ่นฟันเก้าเนาะค่ะเน้นที่เก้านะคะเน้นที่เก้าเด้อค่ะเด้อ เก้าชุดมหัศจรรย์ตรงกับตัวไหนตรงกันที่ สองเก้า สี่เก้า เนาะค่ะมาใหม่เนาะค่ะเนาะเมื่อกี้เสียงรถกับเข่าเนาะค่ะ เสียงรถกับเข่ามีเสียงเพลงมาเนาะค่ะเนาะ เมื่อกี้เว้าไปถึงสายแล้วเนาะค่ะเอามาค่ะเลขเลขวินจับให้เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ เลขชุดเก้าชุดมหัศจรรย์กับเลขวินนะคะของมาดาม ตรงกันอยู่ที่ สี่เก้า สองเก้า เลขวินของมาดามเนาะค่ะ สิบคู่บ่มีแต่สามเก้า เพราะฉะนั้นนะคะตรงตัวไหนจัดตัวนั้นเด้อค่ะเด้อตรงตัวไหนจัดตัวนั้นนะคะ ก็แล้วแต่ เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี มักตัวใดก็จัดเลยเนาะค่ะเนาะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนจัดได้เลยนะคะ เอฟ ซี ชอบตัวไหนจัดได้เลยเนาะ มักเลขวินกะ เอาเลขวินเนาะค่ะชอบเก้าชุดมหัศจรรย์ก็จัดเก้าชุดมหัศจรรย์ไปนะคะ ใครที่ชอบชุดไหนจัดได้นะคะของมาดามมีสองชุดนะคะเลขถามว่า คือหลายคู่แท้เนาะค่ะ ก็ไปหาเลขดับมาตัดได้นะคะหรือใครได้เลขวินแม่นๆนะคะเลขจับคู่แบบ ได้มาแม่นๆนะคะก็ลองเบิ้งเนาะค่ะแล้วก็มาคัดออกได้นะคะมาคัดออกได้เนาะค่ะเนาะ มาคัดออกได้ เดี๋ยวถุงเงินถุงเงินพารวยได้ตัวเลขหลักสิบมาเนาะค่ะเขาให้หลักสิบล่าง หลักสิบล่างมีสามตัวนะคะสามตัวมาหนึ่งตัวเป็นหลักสิบ งวดที่แล้วเขาให้มาห้านะคะห้าหลักสิบถุงเงินพารวยยังไม่ได้ลงเนาะค่ะเนาะ ก็เลยเอามาลงให้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาลงให้เนาะค่ะเนาะตามกันนะคะ หลังจากจบตัวเลขแนวทางของมาดามเนาะค่ะจะเป็นเลขฝันของแม่นุชนะคะ แม่นุชฝันแล้วเนาะค่ะฝันต่องวดฝันแล้วเด้อค่ะเด้อเลขแม่นุชฝันแล้วเนาะค่ะฝันต่องวดเลยนะคะฝันคือเก่าเนาะค่ะฝันได้เลขเลยเนาะค่ะสามตัว สามตัวตรงๆเด้อค่ะของแม่นุช เดี๋ยวคอยติดตามเนาะค่ะเนาะคลิปต่อไปจะเป็นคลิปแม่นุชนะคะคอยติดตามได้เลยเอาค่ะเดี๋ยวให้แคปหน้าจอเนาะค่ะเลขของมาดามนะคะ แคปหน้าจอได้เลยเด้อค่ะ เห็นชัดบ่ค่ะเห็นชัดอยู่เนาะ เลขมาดามนะคะ อ่าเลขมาดามนะคะเลขมาดาม อ่าชัดอยู่นะคะชัดอยู่เนาะ แคปเลยค่ะแคปหน้าจอได้เลยค่ะ ต่อจากเลขมาดามก็จะเป็นของแม่นุชนะคะแม่นุชฝันแม่นเด้อค่ะเด้อแม่นุชฝันแล้วเด้อค่ะ แม่นุชก็ถือหลายอยู่เนาะค่ะเนาะถือกันเบิดบ้านเนาะค่ะเลขแม่นุชนะคะถือกันเบิดบ้าน ต่อไปนะคะคลิปต่อไปจะเป็นเลขแม่นุชนะคะเลขฝันแม่นุชนะคะคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะเป็นเลขฝันแม่นุชเด้อค่ะเด้อแม่นุชฝันแล้วเนาะค่ะเนาะฝันได้สามตัวฝันต่องวดเลยนะคะฝันดีมากเด้อค่ะเด้อฝันแม่นุชฝันดีมากนะคะฝันได้ ฝันได้สามตัวนะคะฝันเห็นปูศิลาอีกแล้วเนาะค่ะเนาะฝันเห็นปู่ศิลาอีกแล้วนะคะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอเลยนะคะ เอาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปของแม่นุชนะคะคลิปต่อไปจะเป็นคลิปของแม่นุชฝันแม่นเด้อค่ะเด้อแม่นุชฝันแม่น ก่อนจบคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังในช่องถุงเงินพารวยเด้อค่ะ กาฝากกด ถึกใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่เนาะค่ะแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆนะคะจบคลิปนี้แล้วก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะโชคดีโชคดีสิ่งที่คิดสิ่งที่รอสำเร็จนะคะเดินทางกันให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ